สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอนำคำเทศนาต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอเชิญพี่น้องที่จะรับฟังพระวจนะของพระเจ้าคำอธิบายตลอดจนการนำไปใช้และผมยังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องผู้ที่รับฟังทุกๆท่านครับ ขอเรียนเชิญครับ
ในหลายๆช่วงเวลาของชีวิตของเรานะครับเราร้องเรียกหาความยุติธรรมและความยุติธรรมแท้จริงๆนะครับอยู่ที่ข่าวประเสริฐคนที่รับความรอดคนที่ศรัทธาในพระเยซูเขาจะรับชีวิตนิรันดร์แม้ว่าโลกนี้จะไม่ยุติธรรมกับเขาแม้ว่าโลกนี้จะแสวงหาผลประโยชน์จากตัวของเขาแม้ว่าโลกนี้จะโทษเขาให้เขาเป็นแพะรับบาปก็ตามแต่ขอให้เรายึดความรักของพระเจ้าที่เราเรียนรู้จากข่าวประเสริฐแท้ของพระเยซูเราจะสามารถวางใจและพักสงบในพระองค์ได้ ไม่ใช่แค่ชั่วคราวนะครับแต่ตลอดไปเป็นนิจประการที่สองครับที่เราได้เรียนรู้จากพระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ก็คือข่าวประเสริฐแท้นั้น คือการรับมอบหน้าที่จากพระเจ้าครับในข้อที่เจ็ดถึงข้อที่สิบสี่ของกาลาเทียบทที่สองเราเห็นความจริงว่าการรับมอบหน้าที่จากพระเจ้านั้นรับมอบอย่างมีเป้าหมายชัดเจนในข้อที่แปดนะครับบอกว่าพระองค์เพราะว่าพระองค์ผู้ได้ทรงทำกิจในเปโตรให้เป็นอัครทูตไปยังพวกที่เข้าสุนัตก็ได้ทรงทำกิจในข้าพเจ้าให้ไปยังคนต่างชาติเหมือนกันพระเยซูมอบภารกิจเป้าหมายให้กับเปโตรก็คือคนยิวพระเยซูมอบภารกิจ ให้กับท่านอัครทูตเปาโลให้มีเป้าหมายก็คือคนต่างชาติเปาโลกำลังบอกกับคริสตจักรที่เมืองกาลาเทียบอกว่า เราแต่ละคนมีหน้าที่แตกต่างกันตามที่รับมอบหมายมอบหมาย เป้าหมายที่ชัดเจนและมีความหมายนั้นเกิดจากการวางแผนอย่างรอบคอบครับและการวางแผนอย่างรอบคอบนั้นช่วยให้เราบรรลุวัตถุประสงค์ประสบความสำเร็จในงานที่พระเจ้าให้เราทำและการตั้งเป้าหมายนั้นเป็นส่วนสำคัญในการพึ่งพาพระเจ้าพระเจ้าคาดหวังให้เราคิด พระเจ้าคาดหวังให้เราทำพระเจ้าคาดหวังให้เราลงแรงพระเจ้าคาดหวังให้เราเป็นพยานเรา ถูกคาดหวัง ในการอุทิศตัวเอง เมื่อเราร่วมแผนการกับพระเจ้าในการอธิษฐานวิงวอนในการทำงานอย่างขยันขันแข็งเมื่อเราวางแผนด้วยกันนะครับอธิษฐานด้วยกันขยันขันแข็งพระเจ้าจะขยายขยายความพยายามของเราและช่วยให้เราบรรลุศักยภาพเต็มเต็มขนาดของเราเราต้องตั้งความหมายเพราะว่ามันเป็นความรับผิดชอบฝ่ายวิญญาณ ในชีวิตของเรานั้นก็เท่ากับว่าเรากำลังตัดสินใจให้คนอื่นนั้นมาจัดการกับเป้าหมายของเราจัดการกับชีวิตของเราเรียบร้อยไปแล้วพี่น้องครับเราที่เป็นมนุษย์นะครับเรามีความพยายามที่จะจัดการกับชีวิตของคนอื่นแต่น่าเสียดายเรา ขาดตกบกพร่องในการพยายามจัดการกับชีวิตของตัวเองเราก็เลยไม่รู้ว่าอะไรควรจะทำก่อนอะไรควรจะทำหลังการตั้งเป้าหมายมันเป็นหลักข้อเชื่อของเรานะครับการตั้งเป้าหมายนั้นเท่ากับการประกาศว่าฉันเชื่อพระเจ้าฉันเชื่อว่าพระเจ้านั้นต้องการให้ฉันทำสิ่งนี้ให้สำเร็จภายในเวลานี้การรับมอบหน้าที่จากพระเจ้านั้นทำให้เรามีทิศทางในการดำเนินชีวิตและเมื่อรับมอบหน้าที่จากพระเจ้านั้น สิ่งที่ฉันเชื่อก็คือพระเจ้าจะทำงานในชีวิตของฉันให้เกิดผลพี่น้องครับเป้าหมายนั้นบ่งบอกความเชื่อของเราการรับมอบหน้าที่นั้นก็คือสิ่งที่บ่งบอกความเชื่อของเราและการรับหน้าที่นี้จะช่วยขยายความเชื่อของเรา มาให้มากขึ้นอีกด้วยยิ่งเป้าหมายของเรานั้นใหญ่เพียงไรหน้าที่ของเรานั้นมากขึ้นเพียงไรความเชื่อของเรานั้นก็จะเพิ่มพูนยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนอกจากนั้นนะครับการตั้งเป้าหมายชีวิตการรับมอบหน้าที่จากพระเจ้านั้นช่วยให้เรามีทิศทางในการดำเนินชีวิตการรับมอบหน้าที่มีเป้าหมายชัดเจนในชีวิตทำให้ชีวิตมีประสิทธิภาพครับชีวิตของเราไม่เสียของแต่ชีวิตของเราที่ไร้เป้าหมายจะเคว้งคว้างครับ ประการต่อไปครับการรับมอบหน้าที่จากพระเจ้านั้นเราจะต้องคงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไว้ให้ได้พระคัมภีร์ในข้อที่เก้านะครับบอกว่าเมื่อยากอบเคฟาสนี่หมายถึงเปโตรนะครับกับยอห์นซึ่งเป็นเสาหลักของคริสตจักรยุคแรกนั้นเห็นพระคุณซึ่งประทานให้กับ ข้าพเจ้าก็คือเปาโล พี่น้องครับในบรรทัดที่สี่พี่น้องเห็นนะครับพระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่า ก็ได้จับมือขวาของข้าพเจ้ากับบารนาบัส พี่น้องเห็นไหมครับว่ายากอบเคฟาสก็คือเปโตรและก็ยอห์นสามคนนี้นะครับจับมือขวาของเปาโลกับบารนาบัสแสดงว่าเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วครับและเห็นด้วยกับการที่เปาโลกับบารนาบัสนั้นได้รับคำบัญชารับมอบหน้าที่ที่เขาจะเข้าไปหาคนต่างชาติส่วนเปโตรยากอบ พวกเขาก็จะทำงานกับคนยิวคริสตจักรในยุคแรกนะครับมีทั้งคนรวยคนจนคนยิวคนต่างชาติแต่สิ่งที่อัครทูตเปาโลห่วงอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันท่านถึงขนาดที่ต้องเขียน บอกว่าจงเพียรพยายามคงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้ได้ และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับหลายหลายครั้งทีเดียวนะครับการแสดงความคิดเห็นของพวกเราที่อาจจะแตกต่างกันเหมือนกับที่ตอนแรกๆนะครับระหว่างยูเครนกับรัสเซียจีนกับสหรัฐ มีความเห็นแตกต่างกันได้ความเชื่อของเราบางสิ่งบางอย่างเรื่องหยุมหยิมก็แตกต่างกันได้ แต่พี่น้องครับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะประทานฤทธิ์อำนาจให้เราตอบสนองต่อคนที่คิดเห็นแตกต่างจากเราด้วยความรักครับความเพียรพยายามที่จะต้องรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้ได้แม้ว่าในหลายๆครั้งเราจะรู้สึกว่าเราเสียเปรียบหลายๆครั้งเรารู้สึกว่าเรารับไม่ได้แต่พระวิญญาณ ให้ความรักกับเราและเพื่อที่เราจะเพียรพยายามคงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้ได้ยอมเสียเปรียบยอมถอยยอมลดระดับความคาดหวังของเราและนั่นคือการคงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับประการสุดท้ายในข้อนี้ก็คือว่า เราจะต้องนำความเชื่อของเราไปสู่การปฏิบัติได้การรับมอบหน้าที่จะต้องนำไปสู่การปฏิบัติจริงได้ในข้อที่สิบนะครับอ่านได้ความว่าท่านเหล่านั้นขอแต่เพียงให้เรานึกถึงคนจนซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทำอย่างกระตือรือร้นอยู่แล้วพวกเขานะครับมีวิธีการทำงานที่ไม่เหมือนกันเป้าหมายไม่เหมือนกันกลุ่มเป้าหมายก็ไม่เหมือนกัน กลุ่มหนึ่งนะครับถูกเรียกออกไปเพื่อประกาศกับคนยิวแต่คนอีกกลุ่มหนึ่งถูกใช้ไปเพื่อที่ประกาศกับคนต่างชาติแน่นอนครับวิธีการก็มีเหมือนกันนะครับจนกระทั่งในกาลาเทียบทที่สองนะครับท่านเปาโลเนี่ยต่อว่าเปโตรครับว่าเปโตรนั้นกลัวคนยิวมาตำหนิเขาครับเวลาเจอพวกเขานะครับก็หนีเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งผมคิดถึงโรงพยาบาลนะครับผู้ให้บริการบางคนนะ นอกเวลาราชการนะครับเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งนั่นคือลักษณะที่เกิดขึ้นกับเปโตรอัครทูตเปาโลนะครับต่อว่าเปโตรซึ่งหน้า
我想。
และการกลับใจคงพยายามเพียรพยายามที่จะคงความเป็นหนึ่งใจเดียวกันนั้นทำให้พวกเขาทั้งสองกลุ่มนี้นะครับได้ คืนดีกันได้ จับมือกันครับแล้วก็ขออย่างเดียวขอให้ช่วยนึกถึงคนจนด้วยนี่คือสิ่งที่คริสตจักรยุคแรกได้ผ่านได้ผ่านกระบวนการต่างๆเหล่านี้ ประการสุดท้ายนะครับในเช้าวันนี้หัวข้อที่สามก็คือ การเกิด ความรอดหรือกิตติคุณแท้ข่าวประเสริฐแท้นั้นเกิดจากพระคุณโดยความเชื่อ พี่น้องครับคริสตจักรของเราเนี่ยนะครับได้ดำเนินการคิดถึงคนจน นำความเชื่อไปสู่การปฏิบัติเป็นการรำลึก ถึงพระคุณของพระเจ้าความรักของพระเจ้าให้พระคุณของพระเจ้าความรักของพระเจ้าไหลออกผ่านคริสตจักรไป ผมอยากยกตัวอย่างนะครับมีศิษยาภิบาลของเราท่านหนึ่งมีความห่วงใยคนยากจน มากทีเดียวและท่านก็ได้ถึงขนาดที่ไปย้ายบ้านนะครับช่วยกันย้ายบ้านช่วยกันหาที่พักช่วยกันหาห้องเช่านะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้คนยากจนนั้นเขาได้รับ สิ่งที่ดีขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเกิดจากการตอบสนอง พระคุณของพระเจ้าความรักของพระเจ้าพี่น้องครับการชำระให้ชอบธรรมโดยความเชื่อนั้นเกิดจากพระคุณผมอยากจะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับที่ประเทศเยอรมันครับมีเมืองเมืองหนึ่งนะครับเป็นเมืองที่สวยงามมากในเวลานี้อยู่ทางตอนใต้ของของของเยอรมันบางคนก็เรียกว่าเมืองดาเคา มีพิพิธภัณฑ์ที่สร้างบนค่ายกักกันอันโหดร้ายของนาซี และถ้าเรามองไปรอบๆนะครับเราจะเห็น ภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับนาซีในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่ประตูรั้วนะครับของค่ายกักกันดาเคานี้มีคำพูดคำหนึ่งเป็นภาษาเยอรมันเขาเขียนว่า Arbeit macht frei Arbeit macht frei นี่ มีความหมายว่างานจะทำให้ท่านทั้งหลายเป็นไท Works will set you free นี่คือคำหลอกลวงคำโกหกมดเท็จของเยอรมันนาซีจับคนยิวเข้าไปในค่ายกักกันครับแล้วเดินผ่านประตูทุกเช้าทุกเช้า เข้าออกจงทำงานและงานจะทำให้ทั้งหลายเป็นไทเป็นอิสระ นี่คือความหวังจอมปลอมให้กับยิวที่ถูกจับมาในสถานกักกันนี้พี่น้องครับพระเยซูตรัสว่าไงครับสัจจะจะทำให้ท่านทั้งหลายเป็นไท Truth will set you free ซึ่งตอนนี้นะครับสังคมไทยนี้เราคุ้นเคยกับคำคำนี้มากแต่คำว่า the truth หมายถึงใครครับพระเยซูตรัสว่าเราเป็นความทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตพระเยซูเท่านั้นครับที่จะปลดปล่อยเราออกจากทาสให้กลายเป็นอิสระชนและนี่คือข่าวและนี่คือข่าวประเสริฐแท้ครับไม่ใช่ความจริงที่ก็พูดกันในสื่อนะครับพระเยซูเท่านั้นทำให้เราเป็นอิสระชนอย่ามีความหวังผิดๆครับอย่าถูกหลอกไม่มีทางที่เราจะดีพอที่เป็นคนชอบธรรมได้เราเป็นคนชอบธรรมด้วยการศรัทธาและความเชื่อในพระเยซูเท่านั้นพระเจ้าทรงทำให้พระเยซูผู้ไม่มีบาปให้บาปเพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระเยซูครับเพราะพระคุณของพระเจ้าไม่ใช่การทำดีของเราเราจะเป็นอิสระได้ยังไงเราจะเป็นไทได้ยังไง โดยผ่านการสิ้นพระชนของพระเยซูเราตอบสนองต่อข่าวประเสริฐแท้นี้ด้วยความศรัทธาด้วยความเชื่อครับและในข้อที่สิบเจ็ด สิบแปดนะครับของกาลาเทียบทนี้ก็คือความเชื่อนะครับแสดงออกด้วยการประพฤติหรือความประพฤตินั้นพิสูจน์ความเชื่อ พระคัมภีร์ยากอบบอกว่าความเชื่อที่ไม่มีการประพฤตินั้นก็เป็นการหลอกลวงเป็นการโกหกพี่น้องสังเกตนะครับในภาพขวามือ ในพระคัมภีร์เดิมนะครับด้วยความเชื่อโดยความศรัทธา นะครับพระเจ้าถือว่าเขาเป็นคนชอบธรรมอับราฮัมแต่ลูกแกะที่อับราฮัมถวายบูชานะครับเล็งถึงองค์พระเยซูคริสต์และคริสเตียนในพระคัมภีร์ใหม่นะครับเราก็ด้วยความศรัทธาเหมือนกันเราที่วางใจในพระเยซูคริสต์นั้นได้รับความรอดเป็นคนชอบธรรมฉะนั้นพี่น้องครับความเชื่อที่มีการปฏิบัตินั้นไม่เพียงแต่ทำให้เรามั่นใจในความรอดของเราพี่น้องทราบไหมครับว่าความเชื่อที่มีการปฏิบัตินี่นะครับ นี่เป็นสิ่งที่ผม Amazing มากเวลาที่ผมเตรียมเทศนาบทนี้ก็คือความเชื่อที่มีการปฏิบัติทำให้เกิดการอัศจรรย์ครับพี่น้องความเชื่อที่มีการปฏิบัติทำให้เกิดการอัศจรรย์พี่น้องดูพระคัมภีร์ต่อไปนี้นะครับซีโมนกับพรรคพวกของเขานะครับ ทอดแหจับปลามาตลอดทั้งคืนไม่ได้เลยเลยแต่พระเยซูก็บอกว่าจงหย่อนอวนลง เปโตรก็ ด้วยความเชื่อนะครับ เปโตรก็บอกว่าแต่ข้าพระองค์จะหย่อนอวนลงตามพระดำรัสของพระองค์นี่คือความเชื่อที่นำไปสู่การปฏิบัติและบันทึกว่าพระคัมภีร์บันทึกว่าเมื่อเขาหย่อนลงแล้วก็จับปลาได้จำนวนมากพระเยซูกำลังสอนเปโตรถึงบทเรียนแห่งความเชื่อครับให้เปโตรนั้นนำความเชื่อไปสู่การปฏิบัติโดยการให้หย่อนอวนลงจับปลาซึ่งขัดกับความรู้สึกของเปโตรขัดกับประสบการณ์ความเชี่ยวชาญทักษะการจับปลาของชาวประมงแบบเปโตร ขัดกับหลักการของเหตุผลก็คือจับปลามาทั้งทั้งคืนยังไม่ได้เลยขัดกับสิ่งที่เรียนรู้ขัดกับสิ่งที่เป็นประเพณีเคยทำต่อๆกันมาพี่น้องครับเรื่องราวของเปโตรในเช้าวันนี้กำลังท้าทายเราให้เราเลือกปฏิบัติตามความเชื่อมากกว่าความรู้สึกของตัวเองเลือกปฏิบัติตามความเชื่อมากกว่าประสบการณ์ของตัวเองเลือกปฏิบัติตามความเชื่อมากกว่าเหตุผลของตัวเอง เลือกความเชื่อเหนือประเพณีสิ่งที่เคยทำต่อๆกันมาการเลือกปฏิบัติตามพระเยซูเขากำลังพิสูจน์ความเชื่อที่มีกับพระเยซูพี่น้องครับขอให้เราเริ่มต้นทำในวันนี้ให้เราปฏิบัติความเชื่อของเราออกมาจะเห็นการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าให้เราสัตย์ซื่อในการประกาศข่าวประเสริฐแท้ของพระเยซูคริสต์ที่จะไม่ประนีประนอมที่เราจะรับมอบหน้าที่จากพระเจ้าที่เราจะมุ่งเน้นการประกาศข่าวประเสริฐเพื่อเห็นการอัศจรรย์ให้เราที่จะอ่านนะครับในสุวรรณพจน์ในเช้าวันนี้ กาลาเทียบทที่สองข้อที่ยี่สิบข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้าผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้าและได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ
จบไปอีกตอนหนึ่งแล้วนะครับสำหรับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ ขอเชิญร่วมใจอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลก พระองค์ทรงอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลาย และพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ดำเนินพระราชกิจของพระองค์ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเปิดหูเปิดใจเปิดตาได้เห็นความจริงในพระวจนะของพระองค์ ในวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ข้าพเจ้าจะนมัสการพระองค์ขอทรงโปรดเมตตานำพาด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ ให้ทุกอย่างจะเป็นไปที่พระองค์ทรงพอพระทัยและเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ เป็นที่โปรดปรานสำหรับคำอธิษฐานของข้าพระองค์และการถวายตัวของข้าพระองค์ ขออย่าให้มีมลทินใดๆ เนื่องจากความผิดบาปการไม่เชื่อฟังของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงโปรดประทานการกลับใจใหม่อย่างถูกต้องให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายด้วย ขอมอบตลอดทั้งวันนี้ การรับใช้พระองค์ ในพระวิหารของพระองค์ ที่โบสถ์ที่กลุ่มสามัคคีธรรม ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะ แต่งตั้งข้าพระองค์ทั้งหลายไว้เพื่อให้เกิดผล ขอทรงโปรดนำพาให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ กระทำการของพระองค์เพื่อที่จะเติมเต็ม ฤทธิเดชสติปัญญาที่มาจากพระองค์ ขอทรงโปรดเมตตาข้าพระองค์หลายต่อไปด้วย มอบซึ่งกันไว้ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน